ผงไก่อบหนูมา ไป ให้ป้าใส่ข้าว รีบเดินเลย เดี๋ยววันนี้จะพาคุณนายไปไหว้ไปลองสระใหม่หน่อยค่ะ ไปเลยไปดีๆ ป้า ดู ออกไปแล้วนะ อ่ะไป เอาชามก่อนโอ้ตาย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 เอาชามก่อน โวยวาย เอาไปให้แม่ทำข้าวเอาไปให้แม่ทำข้าวนะเอาไปในครัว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  ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วเอามาขอ ไปไปไปตามไปไปไป ไม่ดิบนะไม่ดิบเสียงดังนะไม่ดิบเสียงดังนะไม่ดิบเสียงดัง มา มา อ่ะ ไป รอก่อนแม่เข้าห้องน้ำก่อน เข้าใจป่ะ นะ เดี๋ยวเตรียมไปว่ายน้ำกัน ไป โอ้ยรีบพุ่งเลยไปเลยเดี๋ยวเตรียมตัวไปว่ายน้ำ ไปเลย เอาไปทิ้งเลย ถุงเปล่าถุงเปล่า ป้าเตรียมตัวไปขึ้นรถว่ายน้ำเร็วๆ10 โมง เผือกอะไรอีกอะ เผือกอะไรอีก เผือกอะไรอีก น่ไม่เกี่ยวเลยนะป้าเขามาเดินไอ้นี่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำละอองตรงระเบียงแม่โอ๋ไงเราก็จ้องแต่จะถ่ายขนมเขา เขาไม่ให้หรอก เขามาทำรางน้ำข้างนอกเกี่ยวอะไรเนี่ย เกี่ยวอะไร ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้กลับมาจากว่ายน้ำก็ให้กินทั้งเยอะแล้ว นั่นแหละนอนพักผ่อนกายาไปเข้าใจ พาเพลินจะถ่ายตลอดไม่ได้ เข้าใจ ยังไม่เลิกไปเผือกอีก บอกให้มานอนอยู่นิ่งๆ ไอ้ต้องทำเป็น ไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นแบบอะไรหรอ เขาเปล่านะเขาเปล่าเผือกนะอะไรเงี้ย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย เนี่ยมันอะไรปลาขึ้นมากี่ครั้งก็ไม่ได้ปลาเขาเลอะลูก เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เออแล้วยังไงอ่ะก็ไม่ได้หรอกหนูไม่ได้ทำงานอะไรหนูจะกินขนมอีกแล้วเหรอ ฮะทำไมอ่ะหนูอยากกิน หนูอยากกินเหรอเอางี้ก่อนเอามาเอาคืนแม่มา หนูไปหนูนั่งเฉยๆโอ้โหหนูไม่ได้ทำงานหนูก็จะหาเรื่องกินตลอดเลยดีๆดีๆดีๆ สวัสดีค่ะ อ่ะไปนะ เลิกว้าวุ่นนะเลิกว้าวุ่น รู้ได้ไง ว่าเขาจะเสร็จแล้วมานอนเฝ้า โอ้ยนอนท่าน่ารักมากค่ะเพลินเดี๋ยวนะแม่ขยับแขนหน่อย ทุกคนมันก็จะสั่นนิดหนึ่งขออภัยดูดิ นอนเอามือรองแบบเนี้ย น่ารักสุดๆอ่ะรอไปเลยรอป๊าไปเลยแม่ปิดร้านก่อน นะแม่ปิดร้านก่อน ดูสิกึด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 อย่างนั้นอ่ะกึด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  อ้าว หอยหน่อยขอดูหอยหน่อย ขอดูหอยก่อน
ให้แม่ก่อนแม่ก่อน
อ๋อขอดูก่อนหอยอ่ะขอดูก่อนมันขาดหรือยังหอยมันเน่าอ่ะเปล่า น่ะมาดูก่อนหอยอ่ะ ยังไงแล้วหอยเต็มปากแบบนั้นจะกินหนมยังไง เออเอาหอยเมื่อคืนแม่ เออไปหาป้าอะไรวะ เออนั่งดีๆ
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรพูดอะไร เดี๋ยวติดคอ
ให้ต่ำๆมันเงยคอไง อ่ะ เยอะแล้วนะเยอะแล้วนะ
เยอะแล้วด้วย
เออนั่นไงเห็นไหม รีบอะค่ะเพอรีบกินน่ะ ไม่ใช่รีบกินแม่บอกว่าอะไรวะต้องบอกว่ารีบกลืนโดยที่ไม่เคี้ยว เนี่ย ไปรักป้าก่อนไปรักนั่งตักป้ายังไง อ่ะหาวขึ้นมาเชียร์ตัวหอมหอมอาบน้ำมาให้เขาหอมสิ กินน้ำอ่ะป้าต้องเช็ดปากนะคะ กินสองถ้วยเห็นปะเฮ้ยมันร้าย เช็ดปาก เออ ใกล้ข้ามปีแล้วนะทุกคนกระจกแม่โอ๋ยังไม่ได้อัญเชิญมาติดเลยค่ะ อ่ะไป เรียบร้อยนะ ดีหน่อยรักเขาดีๆหน่อยให้เขาหอมหน่อย ตัวหอมมากเลย ใช้แชมพู Healthy Pet นะคะ <laughs> ซื้อที่เพจแม่โอได้เลยค่ะซื้อที่เพจแพนด้าได้เลยค่ะแชทมาเลยนะคะ <laughs> แอบขายของนิดนึงค่ะ <laughs> อ่ะนอนได้แล้ว อ่ะนะเข้าที่ไปเข้าที่คนสวยขอแม่หอมมั่งดิ ขอแม่หอมมั่งหนูตัวหอมหอมอ่ะอ่ะแม่หอม โอเค เห็นไหมสวยไม่ต้องไปมองขนม หอมแบบไม่มีข้อแม้หอมแบบไม่มีข้อแม้เห็นไหมเนี่ยน่ารักนอนนะ นอนได้แล้วไปเข้าที่โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายสไลโย <laughs> ปวดฉี่แล้วเหรอ เพิ่ง2 ทุ่มเอง ฮะ เพิ่ง2 ทุ่มเองลูก ฮะ มันไม่ได้ปวดฉี่หรอกแบบเนี้ยมันไม่ได้ปวดฉี่แน่เลย ใช่ไหม ไม่ใช่ปวดฉี่แล้วเนี่ยจะกินขนมเนี่ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ยังไง ไปฉี่ใช่ไหมไปฉี่แล้วลุกเลยไปให้แม่มัดตูดตรงไหน ไปรอมัดตูดตรงไหน เห็นไหมไม่ใช่ อ่ะเอาอะไรลง ไม่ต้องไปมองโน้นมาหยิบไปเลยอันนึง นี่ หยิบไปอันนึงจะเอาอะไรลงก็เอาไปเอามาได้หยิบมา yes <laughs> เออ <laughs> yes โอ้ อีหยังวะสูฮะอีหยังนี่คนงาม โอ้โห อ่ะไปดูดิ ดูดิป้าเขาปิดร้านให้ป้าจันอยู่เปล่า ไปดูดิป้าเขาปิดร้านป้าจันอยู่ไปดูดิไปช่วยเปล่า หาไปดูดิ อ่ะนี่ ไปดูช่วยดิ ระวังหลุดออกไปนะ ฟ้า ระวังหลุดออกไปนะ อ่ะงั้นไม่เข้าไม่ไปก็เข้าบ้านกันไม่ไปขึ้นห้องแอร์ดีกว่านะลูกเนาะร้อนเนาะ ไม่แล้วขึ้นห้องแอร์แล้วไป ไป อ่ะสบายตัวแล้วไป ไปเรียบขึ้นไปไม่ต้องรอป้าไม่ต้องรอป้า ไม่ฟังกันเลยอ่ะ เออ ให้อยู่กับป้านะแม่ไปแล้วนะ เอาเร็วๆ
เจอหนู คุณหนู
เออู
คุณหน
คุณหนูเหลือเกิน จะดีดให้ตูดแตกเลย ไป ขึ้นข้างบนเชิญไปเนี่ย เออ โอ้โห นี่ นี่ เชิญค่ะ ดีดเลย อ้าว เสร็จภารกิจสำหรับคืนนี้ bye bye พี่ๆทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปให้นะคะ bye bye ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ <laughs>